ตอนนี้เรามาอยู่ในงานรถคันแรกนะครับ นี่รถคันแรกงานงานอยู่ทางนั้นนะครับ
นี่ไฟเลี้ยวครบนี่ยามาฮ่าครบนะ
นี่ มาดูคันแรกไหมเออ
เออ
รถคันแรก
ของจริงนี่บอกแท้นะ
นี่มา ไง อันนี้เป็นรถคันแรกของพี่หนุ่มเม้งฮะนี่
รถคันแรกตั้งแต่
รถคันแรกในชีวิตจริงเหรอ
ตั้งแต่สมัยพ่อแม่ได้กันอ่ะ
จริงเหรอ
จริงยุคนั้นเลย
นี่คันนี้ป่ะ
เนี่ยเขาเขาทิ้งสมบัติไว้ให้
อืม
เออเออ เออ
นี่อันนี้เออเรือนไม้เป็นไงดู
เปล่า นี่นี่โลโก้โลโก้ครบหมด
เออ อันนี้เรียกว่าอะไรนะเบลคอม้า
ขอมา
เออ
ดูโชคโชคไม่มีขึ้นสนิมนะ
หมดไปเท่าไหร่เนี่ย
ก็ซื้อรถมาหมื่นกว่าบาท
เออทำอ่ะ
ทำไปเอามาอีกสามสี่หมื่นอ่ะ
<laughs> เฮ้ยจะเฮ้ยจะ
เฮ้ย ไฟลงไฟเลี้ยวใช้ได้นะลืมโชว์นี่
โอ้ได้ได้ได้
นี่ โชว์หน่อยนี่ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวดู โอ้
เออเออ
ดูดูไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวไงไง
เออ
เฮ้ยนี่นะวะเฮ้ย
อ้าวหลับ
ไอ้เหี้ยหลับ เฉย
<laughs> หลับไปแล้ว
เออ
ไหนตาดิตาดิตาดิ ตาดิ ตาดิ
เออไฟเลี้ยวติดไฟเลี้ยวข้างหน้า
ตาตาตาดิ
อ่านี่ติดนะไฟเลี้ยวติดนะ
เออตาตาตาดิอ่ะ
ไอ้เกมมันเปล่ารถอ่ะ
เฮ้ยติดไว้ หนึ่งหนึ่งคันเร่งหนึ่งคันเร่ง
แสนสองขายเลย
แสนสอง อ่าแสนสองนะครับใครเอาเอาไปเลย นี่ครับ
ผ่าท่อมาเรียบร้อยแล้ว
อันนี้อันนี้คันแรกของหนุ่มเม้งนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูคนต่อไปว่าเขาจะเอารถอะไรมา